Three, two, one.
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี ได้จัดทำโครงการครีมบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าว โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ ดิฉัน นางสาวทิพย์สุดาช้างทอง
ดิฉันนางสาวนฤมล สุวรรณหงษ์
ดิฉันนางสาวสุวพรไม้เลิศ ที่มาและความสำคัญของโครงการนะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าน้ำมันมะพร้าวเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในทวีปเอเชีย เพราะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งในปัจจุบันมีการศึกษาและวิจัยค้นพบว่า น้ำมันมะพร้าวยังสามารถรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายและสุขภาพได้ นอกจากนี้ยังสามารถนำมาใช้ในวงการเสริมความงามได้อีกด้วย ซึ่งในน้ำมันมะพร้าวยังประกอบไปด้วยสารต้านอนุมูลสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยที่ช่วยลดการชะลอวัย ลดริ้วรอย และยังมีวิตามินอ ีที่ใช้ในการบำรุงผิวพรรณให้ดูสดใส เปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ ด้วยคุณสมบัตินี้ คณะผู้จัดทำจึงได้นำน้ำมันมะพร้าวและขมิ้นมาเป็นส่วนผสมหลัก ในการทำครีมบำรุงผิวในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำยังทราบอีกว่า ในน้ำมันมะพร้าวและขมิ้นมีประโยชน์ในการรักษาโรคเช่น โรคหืด โรคภูมิแพ้ผิวหนัง โรคสะเก็ดเงิน ช่วยรักษาสิว และช่วยกระชับรูขุมขนอีกด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสรรพคุณของน้ำมันมะพร้าว สอง เพื่อศึกษาสรรพคุณของขมิ้น สาม เพื่อศึกษาวิธีการทำครีมบำรุงผิวจากธรรมชาติค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้รับครีมบำรุงผิวจากน้ำมันมะพร้าวและขมิ้น สอง ได้รับครีมบำรุงผิวจากธรรมชาติไม่มีสารสเตียรอยด์ สาม ได้รับครีมบำรุงผิวที่สามารถทำได้ในราคาประหยัดค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะมี หนึ่ง ขวดหัวปั๊ม สอง ผ้าขาวบาง สาม ไม้พาย สี่ กระทะ ห้า กระดาษทราย หก กะลามะพร้าว เจ็ด เชือกป่าน แปด ชามค่ะ ส่วนผสมในการทำโครงการนะคะ หนึ่ง น้ำกะทิ สอง ผงขมิ้น สาม วิตามินอี สี่ เบสครีม ห้า ไฮยาไฮยาลูรอนโมเลกุลคู่ หก หัวเชื้อน้ำหอมค่ะ
ขั้นตอนและวิธีการทำครีมบำรุงผิวน้ำมันมะพร้าวและขมิ้นมีดังนี้ หนึ่ง นำกระทะตั้งไฟให้ร้อนสักนิดและนำกะทิเทลงไปค่ะ สอง เคี่ยวไฟอ่อนคนตลอดเวลาจนกากกะทิกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ สาม รอให้น้ำมันมะพร้าวเย็นตัวลงแล้วกรองด้วย ผ้าขาวบางและกระชอนค่ะ สี่ นำน้ำมันมะพร้าวที่กรองแล้วมาผสมกับผงขมิ้น จนได้เป็นสมุนไพรค่ะ ห้า ใส่เบสครีม หัวเชื้อน้ำหอม วิตามินอ ี ไฮยาลูรอน และน้ำมันสมุนไพรลงไปค่ะ หก กวนครีมให้เป็นเนื้อเดียวกัน เจ็ด นำครีมที่กวนได้ลงในบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้